สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาตีเหยื่อปลอมที่เนี่ยครับ คลองที่ผมตีไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะใช้เหยื่อตัวเดิมนี่ครับ เหยื่อเจ้าตัวที่เพื่อนผมให้มาเนี่ยแหละ เนี่ยจะใช้เหยื่อตัวเดิมเนี่ย เดี๋ยวมาลองชมกันนะครับ นี่ผมมามันห้าโมงกว่าแล้วนะห้าโมงเย็นนะครับไม่ใช่ห้าโมงเช้านะ มันมาสายแล้วอะเดี๋ยวจะมาลองดูครับก็เลยไม่อยากจะพูดเยอะมาก ลองดูครับจะได้ไม่เสียเวลาครับแต่น้ำลดครับ น้ำลด มากกว่าวันนั้นพอสมควรเลยครับ แล้วน้ำก็มีกลิ่นค่อนข้างแรงด้วยครับ มีกลิ่นเหม็น พอสมควรเลยครับ ผมจะขอขึ้นมายืนข้างบน ราวสะพานนะ ไม่รู้พี่ๆเพื่อนจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ผมก็อยากจะให้เห็นนะ น่าจะมีตัวนะครับอย่างเงี้ย มองเห็นพื้นดินอยู่นะบางจุดนะครับ ตรงนี้มันมีเอ้านี่ไงเห็นปลาช่อน โผล่ปากเมื่อกี้นี่ครับ ยิงดึงเหยื่อผ่านมาปลาช่อนขึ้นมาโผล่ปากครับเมื่อกี้แต่ตัวไม่โตนะ อุ้ยโถเฟี้ยงเบ็ดอย่างนี้ <laughs> เฟี้ยงห่วยห่วย เมื่อกี้เนี้ยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยครับ เมื่อกี้ตรงนี้เลยครับเหยื่อผ่านมานะมันตีไผ่ไล่ครับนะเห็นไหมครับ ตีไผ่ตีไผ่ไล่ มีลุ้นครับมีลุ้น มีลุ้นมีลุ้น แล้วตีไปไหนนะ <laughs> พยายามตีให้ชิดตลิ่งคือผมใช้มือซ้ายตีนะ ใช้มือซ้ายตีก็จะแบบดู เก๊ๆกังๆนิดหนึ่งครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการฝึกด้วยแหละครับ คนเราเนาะ มันก็ต้องฝึกทุกอย่างนะครับไม่ฝึกก็คง ไม่เป็นนะครับพอลอก เออหมุนขวานี่ผมได้มาแล้วเราก็ต้องใช้ให้ได้นะครับ ต้องใช้ให้ได้ใช้ให้เป็นให้ได้ใช้ให้คล่องให้ได้ครับ แต่ก็พอได้นะครับพอได้อยู่ครับ มันจะเงอะเงอะงะสักพักหนึ่งครับ แต่เงี้ยผมว่าถ้า ปลายางหนอนยางโดนแน่ครับ <laughs> เพราะว่าไอ้ ถึงน้ำจะไม่ค่อยดีแต่คนก็มาตีเรื่อยนะครับเนี่ย เพราะคนเขาก็มาตีเล่นกันสนุกสนุกกันเนาะ มาตีแบบ ก็เหมือนผมเนี่ยแหละมาตีเล่นสนุกสนุกคลายเครียดบ้างอะไรบ้างครับ ตีได้มาก็ปล่อยบ้างแต่ก็มีคนที่อย่างที่บอกครับอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วบางทีก็ มีคนเอาไปกินเหมือนกันอย่างชาวบ้านที่นี่เขาก็ยังเอาไปกินกันอยู่ บางคนเขาก็ยังกินอยู่ครับ แต่ซึ่งอย่างที่ผมบอกอะตัวผมผมไม่กล้ากิน เพราะน้ำมันดำน้ำมันดำมากครับน้ำมันเป็น บางครั้งน้ำดำเหมือนน้ำคำเลยครับสีแบบน้ำคำเลยนะ อืมเห็นไหมครับเมื่อกี้กัดลูกปลานั่นน่ะกัดอีกแล้วตัวไม่โตครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเหยื่อยางดีกว่าลองดูดีกว่าครับ เอ้ยไม่ใช่เหยื่อยางเปลี่ยนเป็นพวกปลายางดีกว่าครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น ปลาปลายางนะครับ ปลายางของชงนะครับ เฮ้ยยา ปรับเดี๋ยวปรับ ต้องปรับแล้ว เดี๋ยวลองตีให้เลยจุดที่ปลาขึ้นเมื่อกี้สักนิดนึงนะครับเพราะไม่รู้ว่าปลามันอยู่ จุดนี้หรือมันวิ่งไปทางจุดอื่นแล้ว น้ำตื้นนะครับเนี่ย คือเห็นเหมือนกัดกัดลูกปลาเหมือนกัดแรงนะแต่มันตัวมันไม่โตหรอกเพราะว่าน้ำมันตื้นครับ ดึงมาเห็นเหยื่อเลยครับ น้ำมันตื้นมากเลย <laughs> เห็นเหยื่อกระดกดุกดุกดุกเลยครับอ๋อนั่นไงเห็นปลาช่อนแล้วครับ ช่อนโผล่ปากครับเห็นแล้ว โถ่เอ้ยเจอลมเป๋ไปไหนเลยครับ พอดีผมใส่ตะกั่วเล็กมากเลยครับ แต่ไม่ต้องถามว่ากี่กรัมผมไม่รู้ เป๋อีกครับ ที่แรกลมพาเป๋ ซ้ายนี่มาเป๋ขวา จริงถ้าลงไปยืนตกตรงนู้นอ่ะ จะง่ายกว่านะครับ มันจะตีกวาดได้ทั่วกว่า แต่ตรงนี้มันก็ตีได้แต่ว่ามันสูงไปนิดนึงครับ ตีได้ค่อนข้างไกลเลยนะครับเนี่ย เหยื่อ ตัวนี้มัน สองจุดห้า กรัม ปลายางแต่มันไม่ถึงนะครับเพราะผมตัด ออกไปไม่ถึง สองจุดห้า กรัมบอกน่าจะประมาณ สองกรัม ตะกั่วก็น่าจะราวๆสองกรัมเหมือนกันละมั้ง เป็นตะกั่วสำหรับใส่ทุ่นจิ้งหรีดว่าตะกั่วเล็กๆผมเอามาโมใส่ครับ ก็คิดว่าวิกัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ไปแล้วลากแล้วด้วยครับ เห็นสายวิ่งครับวิ่งไปเลยเดี๋ยวสวนเลยนะเอออยู่แล้วอยู่แล้ว เห็นไหมครับ <laughs> มันไม่กินผิวน้ำมันต้องกินใต้น้ำครับเพราะว่าปลามันเคยเบ็ด เห็นไหมครับ ปลามันเคยเบ็ดนะครับ นี่นะครับนี่เพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ จะทำการปลดและปล่อยไปนะครับ เพราะผมอย่างที่บอกผมไม่ได้กินนะครับอ้าว ปลายางผมไปเลย <laughs> โมเตลีลาหลุดไปเลยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจับให้มั่นก่อนครับ โอ้ยเสียดายปลายางมากเลยครับถึงมันจะขาดแต่ผมซ่อมได้ไงครับ อ่ะผมปล่อยไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่เหยื่อตัวใหม่และตีลงไปใหม่แล้วกันนะครับ นี่นะครับพี่เพื่อนๆไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เราผม ตัวเบ็ดผมผมจะใส่เอ่อตรงเนี้ยเอ่อเอ่อผมจะใช้ สายไฟมาใส่ตรงนี้ด้วยครับ เพื่อที่ไม่ให้ ตัวเหยื่อยางมันไหลครับ บางคนเขาเรียกอะไรนะ stopper ครับ คือผมจะใช้ตัวเบ็ดเกี่ยวแล้วก็จะใช้ด้านเข้าไปอย่างนี้ครับใช้ด้าน ด้านห่วงดันเข้าไป เอามาวัดนะครับ ก็คือ เกี่ยวคือพูดง่ายๆว่ามันเกี่ยวมัน รูดมาไม่ได้ครับว่าคือมันจะติดไอ้ตัวนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเกี่ยวไม่ตก มัวแต่ฝอย แต่ยางเนี่ยพวกพวกนี้เวลามันพังผมซ่อมได้ไงผมถึงเสียดายบางทีแบบมันขาดไปอะไรไปเงี้ยครับ ผมเสียดายนะเวลามันหลุด <laughs> คือบางคนเห็นว่าผมเคยเห็นนะบางคนขาดนิดๆหน่อยๆเขาทิ้งเลยนะ แต่จริงๆมันซ่อมได้นะครับ อ่ะโอเคพร้อมลุยต่อแล้วไป ชมต่อเลยครับ ดูที่จะมีแต้มต่อไปไหม อย่างเงี้ยมีโอกาสได้ตัวอีกครับถ้าเกิดว่าถ้ากิน เหยื่อใต้น้ำแบบนี้นะ เพราะว่าผิวน้ำไม่กินนะครับ ที่ผมลองดูดึงผ่านหน้าไม่กินเลยรอบแรกที่เห็นกันนะครับ ดึงผ่านปลาก็ขึ้นแบบ เขาเรียกอะไรนะขึ้นจิบน้ำใช่ไหมครับ แต่เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ผมตัดหางมันจะบอกว่าไงดีครับหางมันยาวใช่ไหมผมตัดออก ข้อหนึ่งแล้วผมก็มาต่อกันเพื่อให้หางมันสั้น สั้นลงเข้าไปอีก แต่มันโบกไวนะครับพอหางสั้นแล้วมันจะโบกไวขึ้น เอาไปลองทำมันดูก็ได้ครับ แต่นี่พอดีผมไม่มีไฟมามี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 ดมาแต่ไม่มีไฟมา นี่มันก็โบกดีครับแต่ว่ามันไม่โบกไวอย่างที่ผมต้องการไง มันจะโบกแบบ พอทำแบบสั้นแบบจะโบก แบบแบบแบบผมต้องการเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าบางที เหยื่อจะบอกว่าไงดีครับ บางทีมันมาแบบว่า มันก็ไม่ได้ไม่ได้ดั่งอย่างใจที่เราต้องการอะเนาะ <laughs> พูดอย่างนั้นแล้วกันครับมันก็ไม่ได้ดั่งใจที่เราต้องการอะ เราก็ต้องเอามาไอ้ modify เอาเองอะ หวังว่า คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะไอ้ที่ผมพูดเนี่ย คือมันมันไม่ได้ดั่งอุ้ยกัดแล้วครับโอ้โหวิ่งสวนไปเลยเห็นไหมครับ วิ่งไปแล้วเห็นไหมครับลากไปแล้ว สวนเลยเสร็จแล้วตรงนี้ใหญ่ครับ ไซส์สวยกว่าเมื่อกี้โอ้โหสวยอยู่ ตรงนี้สวยครับสวยโอ้สวยกว่าเมื่อกี้เอาหลุดพอดีเลย เห็นไหมครับ หลุดหลุดพอดีเลยครับ นี่ น่าจะเห็นนะ ยก <laughs> ยกมาหลุดบนบกพอดีปลดออโต้ครับโชคดี ที่ไม่ลงน้ำอ่ะโอเคนี่นะครับ ไซส์โตกว่าเมื่อกี้นะ โตกว่าเมื่อกี้ก็เนี่ยแหละใช้เจ้า อะไรนะเขาเรียกนะซิลพลิ้วเหรอหรืออะไรที่อย่าง ของของชง โอเคนะได้ได้แต้ม แต้มที่สองแล้วเอาเดี๋ยวผมจะปล่อยเขาไปแล้วกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะปล่อยไปเหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่รู้จะปลาจะเจ็บหรือเปล่าแหละมันมันสูง ไป โอเคผมก็ไปตีต่อ อ้าวลุยกันต่อเลยครับ ปลาอะไรขึ้น มองไม่ทันนะ แต่ลองวนไปก่อนโอ้ยลงตรงจุดที่อยู่พอดีเลยอะ ผมจะผมจะใช้ลักษณะการดึงให้เหยื่อแทะหน้าดินมานะครับ ผมไม่ได้แบบว่าดึงยกดึงยกให้มันลอยนะเพราะน้ำมันตื้นนะครับผมเลยไม่อยากยก ให้มันลอยจากหน้าดินมากเกินไปครับ ผมจะใช้วิธีการลากเหยื่อเคาะกับหน้าดินมา ถึงมันจะดูแบบว่า ถึงมันจะสูงเหมือนเหมือนผมจะยกเฮ้ยกัดแล้วครับ สูงเหมือนว่าเหมือนกับว่าผมจะยกสูงแต่มันไม่ได้สูงนะครับ ยังไง เหมือนจะอยู่นะครับเดี๋ยวลองวัดดู อยู่อยู่จริงๆด้วยครับ อยู่อีกแล้ว อยู่อีกแล้วครับโอ้ยไซส์สวยเหมือนกัน โอ้ยเมื่อกี้ไซส์ว่าจะไซส์สวยกว่าเมื่อกี้มั้งเนี่ย หรือว่าพอกัน ว่าน่าจะสวยกว่าเมื่อกี้นะครับนี่ ผิวน้ำไม่กินเนี่ยครับ เพราะว่าโดนบ่อยโดนทุกวัน มันก็ต้องปรับกลยุทธ์เอานี่โอเคสวยนะอ่ะเดี๋ยวผม ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับ มาผมก็จะทำการปลดและปล่อยไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะพยายามไม่ให้เจ็บมาก เพราะไม่อยากให้ปลาเจ็บมากด้วยครับ เพราะยังไงเขาก็ต้องไปดำรงชีวิตของเขาต่อไปต่อให้น้ำไม่ดียังไงก็ ไม่อยากจะไปทำร้ายเขามากเกินไปให้เจ็บมากจนเกินไปนะ แล้วถ้าเราไม่กินเราก็ทนุถนอมเขาหน่อย โอเค โอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับอ่ะปล่อยไปเหมือนเดิม ได้จะเจ็บหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวติดตามชมต่อไปเลยครับ ต่อเลยนะครับ แต่พี่เขาไม่ยอมไปไหนเลยเนี่ยพี่เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย วนมาเวียนอยู่กับใกล้ๆผมเนี่ย เพราะอย่างว่านะครับตรงนี้มันอย่างที่บอกมันเป็นน้ำไหล แล้วปลามันมาอออยู่ตรงน้ำไหลนี่เยอะไงครับ มันก็ไม่แปลกครับที่ พี่เขาจะมาวนเวียนอยู่แถวๆนี้เขาก็รอกินปลาเหมือนกัน ผมจะใช้การเขย่าคันแบบนี้ถ้าส่วนมากนะดึงมาเคาะก็จริงแต่ผมจะ ผมจะเขย่าคันนะเพื่อที่ให้หางมาสะบัดให้มากได้มากที่สุด
งับปะ
ฮะได้สามตัว
แล้วผมหลุดไปเกือบสองโลเลยนะ
อืม
แล้วของแม่งอ้าไปเลยอ่ะ
เหรอ ปลาช่อนเหรอ
ขอโทษนะครับ ตกปลาอะไรพี่ครับ
ปลาช่อนนั่นแหละครับ
เมื่อวานดูเขามาตี แล้วมันแต่แต่ข้างมันระแวง
ครับค่อนข้างระแวงนะ
พวกก่อสร้างไม่มาตีกันเยอะ
เหยื่อผิวน้ำไม่เอาเลยอะ
ใช่พี่น้ำระหว่างเลย
ตีไปผ่านหน้าแม่งมองเฉย แบบ ไม่มีการกวดไม่มีการอะไร อ๋อนี่เขาบอกอยู่ครับว่ามีคนมาตกบ่อยจริงๆ
หกโมง ตีห้าสลัวสลัวมันก็มากันแล้วอ่ะ
อ๋อ ตกกันเยอะเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมปิดกล้องแป๊บนึงนะครับ ปลากัดแล้วครับผมไม่ทันเปิดกล้องอุ้ย ไม่รู้คายหรือยัง น่าจะยังอยู่นะครับ ขายไปแล้ว ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ไม่อยู่ครับเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวใหม่ คายไปแล้วครับเมื่อกี้ ผมไม่ทันเปิดกล้องเลยเมื่อกี้เนี้ย พอดีมัวแต่คุยกัน <laughs> คุยกัน ก็เลยไม่ได้เปิดกล้องครับเมื่อกี้ จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนไปยืนตรงนู้นดีกว่าครับน่าจะได้เห็น แต่ต้องเปลี่ยนตะกั่วให้มันโตกว่านี้นิดนึงครับมันคุมไม่ค่อยได้ด้วยเวลาที่จะตียัดเข้าไปตามช่อง มันเบาไปหน่อยสำหรับผมนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับขี้เกียจเปลี่ยนเพราะมันเวลามันเหลือน้อยแล้วไงมัวแต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มาเยี่ยมกัดลูกปลานะครับนะ ตรงนั้นตรงเสานั่นเลยครับเมื่อกี้นี้ มีไฟฟู่ขึ้นมาเลยเมื่อกี้นะแล้วก็จิบน้ำ ตามสเต็ปของปลาล่าเนื้อเลยครับ อยู่แน่นะมีตัวอยู่แน่แต่ว่าจะเจอเลยหรือเปล่าแล้วจะกัดหรือเปล่า ต้องมาลุ้นเอาครับ พยายามตีบิดเบียดเสาเข้าไป น่าจะอยู่ละแวกคุมเสาอยู่แถวๆนั้น ที่คุยเอ่อกับเขาเขาบอกผมว่ามีตัวสองโลเลยนะครับ บอกเขาหลุดไปประมาณสองโลกว่าๆแล้วก็มีคนหนึ่งได้ไปสองโลกว่าๆ เขาบอกผมอย่างนั้นนะ แต่ก็น่าจะมีแล้วครับเพราะว่า คลองนี้ตั้งแต่สมัยที่น้ำดีๆแล้วสมัยนู้นก็มีจน จะหาว่าโมก็ได้นะ สี่ห้าโลครับปลาช่อนอ่ะ จะหาว่าโมก็ได้ครับอันนี้แต่เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ครับสมัย สมัยก่อนนู้นมันมีครับสมัยผมแบบยังเด็กๆเลย ไม่ใช่ปลาชะโดนะครับปลาช่อนเนี่ยแหละ สี่ถึงห้าโลไม่น่าเชื่อเลยมันจะใหญ่อะไรขนาดนั้น ก็เหมือนอย่างปลากดเหลืองไงครับ เคย คุยกับนักตกปลาหลายๆท่านเขาบอกว่า ปลากดเหลืองเต็มที่ก็โลสองโล ใหญ่สุดแค่นั้นแหละเขาบอกผมนะ แต่ผมเจอหกโลเจ็ดโลอ่ะ มันไม่ได้มีตัวเดียวมันมีเพียบเลย หกเจ็ดโลนะครับไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็วันนี้ที่ผมมาตกก็ใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆครับราวๆชั่วโมงครึ่งได้ก็สรุปแล้วได้ทั้งหมดสามตัวนะครับอย่างที่พี่เพื่อนๆได้เห็นนะครับได้ ด้วยเหยื่อปลายางนะครับ ส่วนเหยื่อผิวน้ำไม่กัดเลยเพราะว่ามันโดนบ่อยอย่างที่นักตกปลาท่านนั้นเขาบอกว่ามันมีคนมาตกทุกวัน ก็ถ้าพี่เพื่อนชอบคลิป ที่ผมทำก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่างหนึ่งก็ฝากเหยื่อของผมด้วยนะครับเหยื่อปลอม R. jack พันธุ์ไทยนะครับมีจำหน่าย ที่ร้านไทยฮวดนะครับก็ ยังไงถ้ามีเวลาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปแบบนี้ให้พี่เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ